สวัสดีทุกคนนะครับครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนที่รับฟังขณะนี้ด้วยนะครับ เพราะอะไรวันนี้ก็เรามาพบซะหน่อยเดี๋ยวจะคิดถึงนายกเพราะไม่อยู่หลายวันเนาะ ต่างคนต่างคิดถึงกันแล้วกัน วันนี้มีวาระพิจารณาหลายเรื่องนะครับทั้งด้านความร่วมมือระหว่าง เรากับต่างประเทศด้วยนะครับและมีมาตรการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเพิ่มเติม และพูดกันเรื่องขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของเราและแผนบริการนะครับ เราก็พร้อมที่จะเดินหน้าอย่างเต็มสติกำลังในเวลานี้นะครับเพื่อจะขับเคลื่อน ให้ได้โดยเร็วที่สุด ในเมื่อสถานการณ์ด้านโควิดเราเริ่มเบาบางลงนะครับได้รับคำชื่นชมจากหลายประเทศด้วยกันหลายองค์กรด้วยกัน เราจะทำยังไงให้เราสามารถจะเปิดประเทศเปิดกิจการจัดงานต่างๆได้ไปสู่ที่เรียกว่าความเป็นปกติใหม่นะครับ ฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมตามแนวทางของเราที่เคยประกาศไว้แล้วว่าล้มแล้วต้องลุกให้ไวใช่ไหมแล้วก้าวให้ทัน รัฐบาลได้เตรียมมาตรการหลายอย่างนะครับเพื่อสนับสนุนการเปิดประเทศ ในสิ่งที่เราได้สั่งการไปแล้วนะครับ ทั้งเป็นนโยบายหลักเช่นการสอนต่อ การสานต่อความร่วมมือด้านการค้าการลงทุนการบริหารจัดการน้ำ เทคโนโลยีการเกษตรเทคโนโลยีชีวภาพขับเคลื่อน บี ซี จี และก็การช่วยเหลือผู้ประกอบการสินค้าชุมชนซึ่งวันนี้ก็สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจมากกว่าห้าสิบล้านบาท นะครับการแก้ไขปัญหาภัยพิบัติป้องกันน้ำมันรั่วต่างๆเยอะแยะที่เราผ่านมาเราร่วมมาด้วยกัน ทุกคนทราบดีสื่อกับผมทราบดี เรื่องนโยบายสำคัญเร่งด่วนวันนี้คือการลดอัตราภาษีน้ำมันดีเซลสามบาทต่อลิตรนะครับที่เราทำมาแล้วนะครับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการประกันรายได้เกษตรกรสวนยาง นะได้รับประโยชน์มากกว่าหนึ่งล้านสองแสนรายวันนี้ก็ ขยายสิทธิโครงการประกันรายได้กับพี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังอีกนะครับ จะได้ประโยชน์มากกว่าห้าแสนราย เป็นเงินกว่า สามพันหกร้อย ล้านบาท โครงการลดดอกเบี้ยเงินกู้ยืมสำหรับผู้ทำงานที่บ้าน โครงการสร้างทักษะดิจิทัลเรียนจบไม่ตกงาน โครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและความมั่นคงปลอดภัยทางดิจิทัล นะครับ คราวนี้เราให้การบริการในระบบ e-time stamp แล้วมากกว่า สิบหก ล้านฉบับช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เสริมสภาพคล่องพยุงการจ้างงาน จัดหางานทำทั้งในประเทศและต่างประเทศการส่งเสริมทักษะฝีมือสร้างอาชีพใหม่ส่งเสริมการจ้างงานให้คนพิการและสูงอายุ วันนี้ประเด็นสำคัญอีกอันหนึ่งก็คิดว่าเป็นประโยชน์ที่สุดในขณะนี้ก็คือการอนุมัติยกร่างพระราชบัญญัติประกันสังคม เพื่อเป็นหลักประกันความมั่นคงในการดำรงชีวิตของลูกจ้าง ประเด็นสำคัญก็คือการปรับเพิ่มสิทธิประโยชน์มากขึ้นในหลายประเด็นนะครับ เสนอมาโดยกระทรวงแรงงาน เช่นการปรับเพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีคลอดบุตรสิทธิประโยชน์กรณี ทุพพลภาพเพื่อรับการคุ้มครองมากขึ้น และที่สำคัญคือขอให้สามารถนำเงินกองทุนประกันสังคมกรณีชราภาพบางส่วน ออกมาใช้ก่อน คือขอเลือกขอคืนขอกู้ หรือนำไปเป็นหลักประกันกับสถาบันการเงินที่ทำความตกลงกับสำนักงานประกันสังคมนะครับ รวมถึงการแก้ไขเพิ่มเติมในส่วนของประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานของลูกจ้างซึ่งเป็นผู้ประกันตน ซึ่งไม่ใช่ผู้ได้รับหรือเคยรับประโยชน์ทดแทนในกรณีชราภาพให้ชัดเจนยิ่งขึ้น การปรับปรุงในประเด็นอายุของผู้มีสิทธิ์รับประโยชน์ ทดแทนในกรณีชราภาพจากเดิมกำหนดไว้หกสิบปีบริบูรณ์เป็นห้าสิบห้าปีบริบูรณ์นะครับ การขยายอายุขั้นสูงของผู้ประกันตนที่เป็นลูกจ้างจากเดิมหกสิบปีเป็นหกสิบห้าปี ทั้งนี้เพื่อให้แรงงานกลุ่มสูงอายุได้รับความคุ้มครองในระบบประกันสังคม การกำหนดให้ผู้ประกันตนที่เป็นผู้รับบำนาญชราภาพเป็นผู้ประกันตนต่อไปได้ และยังมีประเด็นอื่นอีกหลายประเด็นนะครับเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนที่เพิ่มเติม และครอบคลุมยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้จะต้องเสนอเป็นพระราชบัญญัตินะครับวันนี้ก็ผ่านการพิจารณาของ เอ่อครม.ไปแล้วนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเขามีปัญหามากก็คือในเรื่องของการกู้ เงินนอกระบบอะไรต่างๆเหล่านี้ใช่ไหม ความเดือดร้อนนะมีผู้ได้รับประโยชน์จากตรงนั้นเยอะมากดอกเบี้ยแพงดอกเบี้ยสูงรายวันอะไรแบบนี้ นะเราก็หาวิธีการที่ทำให้มันสามารถดำเนินการได้นะครับ วันนี้ก็ได้อนุมัติงบประมาณมาตรการเร่งด่วนเพื่อบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนเนื่องจากราคาพลังงานนะครับ โดยลดอัตราค่าไฟฟ้าผันแปรหรือค่า เอฟ ที ประเภทบ้านที่อยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็กเป็นเวลาสี่เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนี้ต่อเนื่องมาถึงสิงหาคมนะมาตรการลดค่าไฟฟ้าเหล่านี้ได้ดำเนินการต่อเนื่องมาหลายเดือนแล้วตั้งแต่เกิดสถานการณ์มานะครับ เรื่องวาระต่างประเทศพรุ่งนี้ผมเดินทางไปประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐสมัยพิเศษ ที่กรุงวอชิงตันสหรัฐอเมริกา ก็มีหลายวาระด้วยกันนะครับในการหารือในการประชุมร่วมกับผู้นำอาเซียนทั้งหมดนะครับ โดยจะมีการแถลงวิสัยทัศน์ร่วมในเรื่องของโควิด สิบเก้า เรื่องการตั้งกองทุนอาเซียนการทำวิจัยร่วมทุนการฟื้นฟูเศรษฐกิจความร่วมมือด้านการค้าและการลงทุน ความร่วมมือทางทะเลทางด้านความมั่นคงการทำประมงการพัฒนาทุนมนุษย์การพัฒนาทักษะดิจิทัล การส่งเสริมยุทธศาสตร์ความร่วมมืออิรวดีเจ้าพระยาแม่โขงการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม เทคโนโลยีชีวภาพและการเกษตรอัจฉริยะนะครับการจัดการสภาพแวดล้อมพัฒนาพลังงานสะอาด และการรักษาความมั่นคงปลอดภัยของภูมิภาคอาเซียนนะผมจะได้แถลงอีกครั้งหลังจากการประชุมนี้แล้วนะครับ นอกจากนั้นรัฐบาลก็ได้ดำเนินการ ในด้านความร่วมมือกับประชาคมโลกอีกหลายด้านไม่ว่าจะเป็นการประชุมผู้นำความริเริ่มแห่งอ่าวเบงกอลหรือบิมสเต็กซึ่งมีสมาชิกเจ็ดประเทศ เป็นกรอบความร่วมมือระดับภูมิภาคที่ใหญ่ที่สุดของโลกในด้านจำนวนประชากรขนาดและศักยภาพทางเศรษฐกิจ แล้วเรา ก็ มีความยินดีนะครับ ไทยเราจะได้รับมอบตำแหน่งประธานบิมสเต็กต่อจากศรีลังกาวาระสองปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ หกสิบหก ผมได้ประกาศเป็นวิสัยทัศน์ไปแล้วว่าคือโปรบิมสเต็ก และลงนามกฎบัตรบิมสเต็กเพื่อยกระดับเป็นองค์การระหว่างประเทศในระดับรัฐบาล เพิ่มบทบาทสำคัญในเวทีระดับประเทศด้วยนะครับ นอกจากนั้นยังมีโครงการความร่วมมือกับประเทศอื่นๆนะเป็นโครงการต่อเนื่องเช่นเช่นโครงการกลไกเครดิตร่วม เจ ซี เอ็ม ภายใต้ความร่วมมือทวิภาคีระหว่างไทยกับญี่ปุ่นเพื่อสนับสนุนในเรื่องการพัฒนาการผลิตพลังงานหมุนเวียนเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานมูลค่ามากกว่า สองพันสามร้อย ล้านบาท เพื่อที่เราจะสามารถลดก๊าซเรือนกระจกได้มากกว่า สองแสน ตัน นะครับ แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์ต่อปีด้วยนะครับ นอกจากนั้นกรมการเจรจาการค้าระหว่างประเทศจะเป็นเจ้าภาพจากการประชุมรัฐมนตรีการค้าเอเปกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็เป็นโอกาสที่เราจะแสดงศักยภาพทางการค้าการลงทุนของเราให้แก่ผู้แทนประเทศสมาชิกซึ่งก็รวมถึงสหรัฐอเมริกาจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้ และรัสเซียนะครับโดยประเด็นสำคัญที่หารือกันคือเรื่องการเดินทางติดต่อกันระหว่างประเทศเพื่อฟื้นฟูการท่องเที่ยว การพัฒนาเศรษฐกิจ บี ซี จี ธุรกิจ เอส เอ็ม อี และการพัฒนาบริการ ระบบโลจิสติกส์ร่วมกันนะครับเรื่องโลจิสติกส์นี้ผมถือว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศอันดับต้นๆของโลกแล้วก็เป็นหนึ่งในศูนย์กลางที่สำคัญของภูมิภาคของเรานะครับ เราได้พัฒนาระบบ National Single Window ซึ่งสามารถเชื่อมโยงข้อมูลหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าแบบอิเล็กทรอนิกส์กับสมาชิกอาเซียนได้ครบทุกประเทศ จะช่วยส่งเสริมตอกย้ำความเป็นหนึ่งในด้านโลจิสติกส์ของเรา นะเพื่อจะเพิ่มความมั่นใจดึงดูดนักลงทุนต่างชาติ นะในประสิทธิภาพของประเทศเราได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วเราก็มีความพร้อมจากระบบโครงสร้างพื้นฐานที่ได้พัฒนามาโดยตลอดอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะทางรถทางเรือรถไฟทางอากาศ ล่าสุดก็ได้สั่งการให้เร่งรัดการเสริมความพร้อมในด้านต่างๆสำหรับเส้นทางรถไฟสายจีนและสปป.ลาว เพื่อการขยายโอกาสทางเศรษฐกิจอีกด้วยนะครับ ก็เรื่องสำคัญเหล่านี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรอื่นอีกนะเพราะที่ที่ประชุมเนี่ยเข้าเวลาเข้ามีทั้งวาระเพื่อทราบ วาระวาระเพื่อพิจารณามากมาย นะเดี๋ยวทางโฆษกก็จะชี้แจงเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งก็มีอะไรก็สอบถามได้นะครับไม่มีอะไรปิดบังพวกเราทั้งสิ้น อะไรก็ตามที่มันเป็นเชิงสร้างสรรค์เนี่ยก็ขอสื่อช่วยขยายหน่อยนะ อะไรที่เป็นความขัดแย้งที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่เป็นคำบิดเบือน นะ กูได้อย่าไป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 แพร่เลยเป็นความคิดของคนคนเดียว นะไอ้ของเราเนี่ยความคิดของครม.ทั้งคณะนะช่วยกันทำงานมาข้าราชการกี่เท่าไหร่คนนะ กว่าจะคิดอะไรออกมาแต่ละอันเนี่ยต้องรอบคอบนะจ๊ะ เพราะนั้นการที่หลายคนจะคิดผมผมห้ามไม่ได้ แต่คิดแล้วกุณา นึกถึงว่าแล้วมันจะทำยังไงอะ สำคัญที่สุดมันทำได้หรือเปล่า ถ้าทำไม่ได้พูดไปมันก็มันก็เหมือนกับหลอกลวงกันออกไป เพราะฉะนั้นผมจะไม่พูดอะไรที่มันหลอกลวงทำไม่ได้ นะแม้กระทั่งในเรื่องของการแก้ปัญหาความยากจนก็ต้องใช้เวลาในการแก้ปัญหา ผมบอกให้เริ่มขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็คือเริ่มดำเนินการเข้าถึงเป้าหมาย พุ่งเป้า จัดหาเมนูให้เขา จัดหาอะไรที่สนับสนุนให้เขา เมื่อวานนี้ที่ผมเดินทางไปที่จังหวัดชลบุรีผม นั่นคือความฝันของผมเลยที่จะทำให้เกษตรกรของเรา ลืมตาอ้าปากได้คือการใช้เทคโนโลยีการใช้เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ที่ทันสมัย แต่บางครั้งมันก็มีปัญหาในเรื่องของการเรื่อง อะไรล่ะที่ดิน สภาพพื้นดิน แหล่งน้ำ เครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือผมก็พยายามจะขับเคลื่อนในเรื่องนี้ไปด้วยนะครับ แล้ววันนี้ก็สั่งการไปแล้วให้หลายกระทรวงเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็จะต้องปรับโครงการแผนงานโครงการต่างๆที่ไม่สามารถดำเนินการได้ทันเวลาเนี่ย มาช่วยกันตรงนี้นะเราก็จะเป็นต้องแสวงความมือทั้งรัฐเอกชนและประชาชน อย่างเมื่อวานเนี่ยถ้าเราเห็นแล้วเขาบริหารพื้นที่สองร้อยกว่าไร่ใช่ไหม ที่สามารถจะเพิ่มไปได้ ได้อีกเป็นจำนวนมากในการปรับเปลี่ยนวิธีการปลูกพืช ของเรามันขาดอย่างเดียวขาดมีปัญหาอย่างเดียวคือการจัดหาแหล่งน้ำที่เพียงพอนะซึ่งมันก็ไม่สามารถจะทั่วถึงได้ทั้งหมดอยู่แล้ว ด้วยพื้นที่ด้วยภูมิศาสตร์ด้วยสภาพของดินด้วยต่างๆเหล่านี้ สิ่งสำคัญที่สุดคือการปลูกพืชเชิงเดี่ยวเนี่ยมันคืออันตรายที่สุด ต้นทุนสูงวันนี้เราจะทำไงจะลดต้นทุนตรงนี้ให้ได้อันนี้สั่งการไปแล้ว นะครับก็ขอให้ติดตามด้วยแล้วกัน เออ อย่างอื่นมีอะไรไหม
ท่านนายกเรื่องภาษีน้ำมันดีเซลจะหมดวันที่ยี่สิบ
ก็นี่ไงเขากำลังพิจารณาต่ออยู่เนี่ยนะ
ตกลงในเชิงนโยบายคิดว่าควรต่อไหมคะ
ก็ก็พยายามจะทำให้ได้มากที่สุดนะ อย่าลืมว่าภาษีที่เอามามันก็ไม่ได้ไปทำอย่างอื่นมันก็มาทำมาแก้ปัญหาใน ให้เกิดสภาพคล่องตรงนี้เพราะเราก็ต้องสำรองไปก่อนนะในช่วงการลดราคาหรือการซับซิไดซ์ราคาเนี่ยใช่ไหมไม่งั้นเงินหมุนเวียนตรงนี้ไม่มีเลยแล้วเงินที่ได้มาจากภาษีสัมปทานมิตรเนี่ยมันทำอย่างอื่นด้วยเข้าใจไหมพอลดตรงนี้อย่างอื่นมันก็พร่องไปละ นะเพราะฉะนั้นต้องดูอย่างรอบคอบนะอันนี้เดี๋ยว รายละเอียดซักกันอีกทีแล้วกัน
เท่ากับยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะลดต่อใช่ไหมคะณตอนนี้
มีมีมีกำหนดการอยู่แล้วนี่ นะ เราจะกำหนดมาตรการต่างๆเราเนี่ยจะดูสถานการณ์สองเดือนบ้างสามเดือนบ้าง แล้วดูจากสถานการณ์ราคาพลังงาน ของโลกด้วยนะ อันนี้เราต้องพิจารณาอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราจะให้ยาวไปเลยหรือลดหมดไปเลยเงี้ยมันมันยากเนาะ มันมีผลกระทบด้วยกันทั้งสิ้นนะนะเพราะมันอยู่ในห่วงโซ่เดียวกันทั้งหมดอ่ะวันนี้ก็เป็นห่วงเรื่องราคา อะไรน้ำมันพืชใช่ไหมห่วงเรื่องอาหารสัตว์ห่วงเรื่องปุ๋ยห่วงห่วงไปหมดอ่ะ ห่วงทุกเรื่องเพราะมันไม่ใช่สถานการณ์ปกติไง ถ้าสถานการณ์ปกติมันโอเคอยู่แล้วล่ะ นะ ตอนนี้ก็มีอยู่อย่างที่เริ่มจะดีขึ้นคือการท่องเที่ยวเราอย่าทำให้มันเสียกันเองกันแล้วกัน ต้องดูแลนักท่องเที่ยวให้ดีเป็นเจ้าภาพที่ดีเป็นเจ้าบ้านที่ดีให้การบริการให้ดีแล้วขอร้องบรรดาสถานประกอบการธุรกิจต่างๆเนี่ยให้ความร่วมมือด้วยดูแลลูกค้าให้ดีอย่าไปขึ้นราคาจนเกิน เพื่อจะชดเชยในส่วนที่ขาดทุนมันไม่ใช่อ่ะแล้ววันนี้ก็มี นายกก็เป็นห่วงในเกี่ยวกับเรื่องของการ ผู้ประกอบการเกี่ยวกับอะไรล่ะโรงแรมด้วยอะไรด้วยใช่ไหม ที่เป็นเป็นเจ้าของสถานที่ท่องเที่ยว โรงแรมสถานบริการซึ่งมันเข้าไม่ถึง เรื่องของการกู้เงินเพื่อเสริมสภาพคล่องของเขาวันนี้ก็ให้มีการจัดตั้งกองทุนใช่ไหม กองทุนนะเพื่อให้เขาสามารถเข้าถึงเงินเหล่านี้เพื่อจะไปซ่อมแซมไปรีโนเวทต่างๆให้ได้ นะแล้วก็จะได้ไม่ต้องไม่เรียกอะไรไม่ทิ้งแรงงานเพราะถ้าเขาล้มไปก็หมดอ่ะ นะลูกจ้างรายวันลูกจ้างรายชั่วโมงรายเดือนไปหมดเลยมันก็เดือดร้อนไปหมดมันพันกันไปทั่วไงรัฐบาลก็ต้องดูทั้งข้างบนตรงกลางและข้างล่าง นะจ๊ะนะ
ท่านนายกคะ
ท่านนายกท่านนายกยังไม่ได้ตอบชัดเจนเลยว่าตกลงภาษีน้ำมันเนี่ยจะลดต่อไหม
ก็จะลดไงจะลดต่อไงแต่ต้องดูระยะเวลาว่าจะต่อต่อจะลดตอนไหนดี เข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้วค่ะ
เออ
ตะกี้มันไม่ชัดไงว่าตกลงเราอยากจะรู้ว่าจะลด คือทุกคนเดือดร้อนอยากรู้ว่าจะลดลงอีกไหมวันที่ยี่สิบนี้จะหมดอายุแล้ว
ก็เขาเตรียมจะลดต่อไงแต่ต่อเท่าไหร่กำลังหาเรื่องกันอยู่ตรงนี้
อาจจะไม่ใช่สามบาทเหมือนเดิมเหรอคะ
อะไรนะ
อาจจะไม่ใช่สามบาทเหมือนเดิม
ก็มันทั้งหมดมีเท่าไหร่ล่ะ
อ่าทุกวันนี้ลดลดอยู่ลิตรละสามบาท
เออเขาจะลดต่อให้อีกเท่าไหร่มันเหลืออีกกี่บาท สามบาทใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
เออมันก็ต้องลด
แต่ระยะเวลาก็ยังไม่ชัวร์ใช่ไหมคะว่าจะสามเดือนอีกไหม
ก็ต้องก่อนมันหมดระยะเวลาตรงนี้แหละ
ก็คือต้องเข้าครม.สัปดาห์หน้า
เออ
ค่ะท่านนายก
คือทำงานให้มีขั้นเป็นตอนสิเป็นขั้นเป็นตอนคุณเข้าใจขั้นตอนไหมจ๊ะเข้าใจไหมจ๊ะ
เข้าใจค่ะ
เออเข้าใจก็ถามให้มันเป็นขั้นเป็นตอนอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเอออยู่ดีแล้วจะลดลดลดพูดผมพูดอะไรก็ได้อ่ะลดเดี๋ยวลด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 ใครรับผิดชอบ ใคร พวกเราทั้งหมดรับผิดชอบ
แต่ท่านนายกพูดชัดๆแบบนี้
ผมบอกว่าผมจะดูมาตรการการลดภาษีภาษีสรรพสามิตเนี่ยน้ำมันเนี่ยลงอีกได้หรือไม่ เขาบอกพอได้ เออพอได้ผมก็บอกว่าพิจารณาให้ทัน เวลาที่เหลืออยู่กันละกันเดี๋ยวกระทรวงพลังงานกำลังพิจารณาอยู่ตรงนี้ก็ต้องนำเข้าครม.แต่มันลดไปโอเคมันก็ มันก็ช่วยพยุงราคาไว้ได้บ้างอะนะ เข้าใจไหมจ๊ะเออไม่ได้โมโหเนี่ย
ในส่วนของข้อห่วงใยเรื่องโฆษณาลาซาด้า
อะไรนะ
ข้อห่วงใยเรื่องโฆษณาลาซาด้า
ก็เป็นเรื่องของการกระทำการมันถูกต้องหรือไม่ล่ะ เรารับได้ไหมล่ะ สื่อรับได้ไหม เออรับไม่ได้ก็ผมก็รับไม่ได้ ก็กฎหมายก็ว่าไปที่